โอ้ยพี่น้องจ๋าฝนตก ฝนตก <laughs> นี่แม่แสงโอ้ย หลุดมือ แม่พี่น้องฝนทำไม ถึงมาตก ฟ้ามืด ฝนตกห่ำ พี่น้อง ตกห่ำคนไปเรียกผู้แทน คนไปเลือกผู้แทนฝนเลยตกห่ำ เอ้ยเอ้ยฝนสาด <laughs> ฝนสาดเข้ามา อยู่ในห้อง เนี่ย โรงใหม่ เอ้า แม่บ้านบ่มาเก็บซอยติ <laughs> ตายแล้ว เทศบาลค่ะพี่น้อง เทศบาลเขาทำงานแบบ เขาเอิ้นว่าเทศบาลแม่นบ่คะเขามาทำความสะอาด ทำความสะอาดถนนต้นไม้จั่งซี้แหม ง่าไม้กิ่งไม้อันใดมัน เกะกะตัดแต่ง บ่ เพิ่นตัด ต้นปาล์ม <laughs> แม่บ้านเจ้าไปไสคือบ่มาเก็บช่วยน้อแม่บ้าน ตายแล้วตายแล้ว ฝน ดี ฝนดี <laughs> เออ
ฝนมาตกในวันเลือกตั้งกันเถอะเนาะฝนมาตกในวันเลือกตั้งกันเถอะเนาะ
จั่งชุ่มชื่น
บรรยากาศดีขนาดนี้
บรรยากาศดี เอ้า บรรยากาศ จั่งซี้ล่ะมันจั่งเย็นดีซุม
แม่นแม่นอยู่น็อตน็อตอยู่
ซุมใด ไอ้ เลือกตั้งบ่ได้ก็สิได้ใจเย็น แม่บ้านไม่ไปช่วยพ่อบ้านเลย เลาไป <laughs> เลาไปเก็บป้ายเข้ามา
บ่เป็นว่าย่านฝนคือตายลำแนวกันน่ะเอารถถ้าเพิ่นจากว่าเพิ่นทาง
<laughs> เลาเฮ็ดผู้เดียวแหล้ว เลาไป
ไปเฮ็ดผู้เดียวแล้วใส่ท่วงฟาดที่พาหัวแล้ว
หัวเตินเตินนะ ฝนจั่งใดจั่งมาตกใส่อันนั้นพะนะ
ถ่ายไปจะถ่ายไปถ่ายรูปเพิ่นบ่
ถ่ายแล้วเลา เลายก ข้อยก็ถ่าย <laughs> เอ้า แม่บ้านเจ้าไปไสล่ะ คือบ่มาช่วยเจ้าพะนะ เลาหัว เลาเลยหัว
ว่ามีใส่ว่ามีเอิ้น
แม่มึงมาตกใส่ อั่น คนไปเลือกตั้งคักแท้พะนะ นั่นล่ะมันจั่งสิเย็น ใจเย็นเย็น จั่งสิบ่ได้โสกันยาก
เย็นเพราะว่าเสียวไผแน่แล้ว
อา
นั่นที่ว่าจังได๋จังโอนบ่ได้จะฝากไปเมียไปให้มันเด้
หือ ผู้แทน ท่าลุ้นเนาะ มื้อแลงเรา ผลสิออกจักโมงจักยาม ใจเต้นตุ้มต่ำตุ้มต่ำ มันสิออกหัวรึออกก้อย ได้อยู่ดอก พรรคนี่ล่ะ ข้อยคิดว่า
อนุทินเนาะเพราะว่าให้เรามาสานต่อของเราเนี่ย
แม่น แม่น
เขาเห็นผลงานเราแต่เด้ผู้ใดก็ทางคุณก็ว่า
เลาฉลาดเขาว่า ผู้ใดก็ว่าเลาฉลาด เพราะว่า
เห็นบ่สะโพกทหารเป็นทหารตายก็ต้องหาเสียงแล้ว
เลา เลาลาออกก็คือบ่มีนั่นแหม ลาออกแล้วก็นั่นเล
เอาใจมาทุกคนเป็นบ่
ย แม่น
ภาคประชาชนเราก็เอาใจเขา
เพราะว่าเลาลาออกแล้วเลามาเป็นผู้รักษาการแทนแม่นบ่ เลาบ่มีสิทธิ์ คันเลาสิเฮ็ดหยังเลาก็สิว่า แค่รักษาการทำอะไรไม่ได้
แม่บ้านเจ้าเด้วันนี้เจ้าไปทำหาแม่บ้าน
<chuckles> เออ
วันนี้
<chuckles>
ถ้าว่า
อ้าว แม่บ้านเจ้าเดะ คือบ่มายกช่วยเจ้า
บ่
หัว
บ่เคยบ่เคย
หัวกะกะ ที่แรกเลาไปยกแล้วได้สองอัน บัดนี้เลาสิไปยืนแจ้อยู่ฝนมันตกแรงแม่นบ่ เลาเลยไปเอาหาร่ม เลาเลยไปเอาร่มมากางว่าหั้น
แม่บ้านบ่เคยซอยดอกแม่บ้านย้านไข้แม่บ้านเฒ่าร่างกายบ่แข็งแรง
<chuckles> อือ เนาะ เออ หัวเปียกม่อนยอดพู้นแหล้วเลาก็ดาย
คือไม่ใช่นกบ่ไปเที่ยว
<laughs>
มันเคยสิไปตายเพื่อบ่ได้ตายเพื่อชาติ
ไปหยังหัว พู้นเลาสิไปไสอีกบุพู้น กางร่มไปอีกล่ะ
ไปหยังก็แล้วแต่เธอแล้วว่าฉันหน้าที่กวาดบ้านเด้ฉันไปกวาดบ้านไล่ห้องน้ำ
หน้าที่หน้าที่เธอแม่นว่าติ
เอ้ยบ่ไปตายนำคนเด้
เลาสิเป็นหยังบุ
ไปหยังก็เรื่องของเราเราบ่เคยใส่ข่อยนอกจากทางที่แม่บ้านก็ยามยาม
<laughs> แม่บ้านก็คือแม่บ้านว่าติ แม่บ้านก็กวาดอย่างเดียวว่าติ
เออแม่บ้าน มันบ่ได้เกี่ยวบ่มีเอิ้นเองนำเขาบ่ได้สั่งกันผู้อื่นเขาเอิ้นเอา
อือฮึ นะ
มันมันสิไหลหนียกซอยอยู่
คือจั่ง
เที่ยวทะเลกันไหมเพิ่นว่า
คือจั่งสิ อั่น คือจั่ง คือจั่งเคย เคย แต่กี้เลาเฮ็ดงานอยู่ไสวะ
กรุงเทพพู้นแหล้ว
บ่
หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านี่เรามาอยู่นี่ได้สี่ปีแล้วนี่ตอนนี้เราก็สิกลับกทมลาวอีก
อือ เว้าถูกคอกันว่าซั้น เว้าขึ้นว่าซั้น จักว่าเสียงขึ้นเสียงลง
เออมากัน
<chuckles> เออ เสียงขึ้นเสียงลง
ความสุขของแต่ละคนบ่คือกัน
อือ โอ๊ย พะนะ เว้าเรื่อง อั่น แทงไฮโลว่าจั่งซี้ติ <chuckles> เอา เอา ได้แปดนาทีแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ ข้อยสิเว้าพื้นคนบัดนี้
แม่บ้านเอาก็เป็นแม่บ้าน
<laughs> คัน
แม่บ้านเจ็บปากนี่แม่บ้าน
<chuckles> คัน คันเว้าพื้นคนมันออกกล้องบ่ได้เนาะ ออกไอ้นี่บ่ได้ เอาแค่นี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้า